ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ครับพบกับผมเอกนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตไร่องุ่นนะครับโรงองุ่นหลังบ้านนะครับ ที่ผม อัปเดต คลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเราทำ สะสมอาหาร เราทำเลี้ยงไอ้บำรุงกิ่งนะครับ ให้กิ่งเขาเร่งการเข้าสีของกิ่ง นะครับ ก็ตอนนี้ คือสี การเข้าสีของกิ่งก็ ค่อนข้างใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย การเข้าสีของกิ่งค่อนข้างใช้ได้แล้ว ครับ เนี่ย สีกิ่งค่อนข้างแก่แล้วใช้ได้แล้วนะครับ ครับ วันนี้เรามาก็เลยมาทำการ เอาหญ้าออกนะครับ พวกหญ้าพวกนี้ออก นะครับ วันนี้จะเริ่มกระบวนการสะสมอาหาร นะครับ โดยใช้ปุ๋ยทางดินก็คือ 8-24-24 นะครับ ก็ ใช้ ปุ๋ยคอก ผสมด้วยนะครับ ผสมปุ๋ยคอก ปุ๋ย ที่ผมใช้ของปุ๋ยคอกนี้ก็จะเป็นปุ๋ยของ มูลวัวนมนะครับ เนี่ย เราเริ่มกระบวนการ สะสมอาหาร นะครับ ก็ ใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งนะครับ ในการสะสมอาหาร ขึ้นอยู่กับ ความสมบูรณ์ของต้นด้วยนะครับ กับความสมบูรณ์ของ ตา นะครับ ตากิ่ง นะครับ ว่าการสะสมอาหารเนี่ย ตาเขาสวยไหม นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูตากิ่ง นะครับ ว่าเป็นยังไง จะเป็นแบบนี้นะครับ นะ ตาตูมสวยไหมประมาณนี้ครับ เราจะดูว่าตามันปูดออกมานะครับ นี่ก็จะเริ่มสะสมอาหารแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็ อากาศค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ ถ้า ดินแห้งหรือว่าอะไรเราก็ให้น้ำวันเว้นวันก็ได้ครับ เนี่ย ใส่ปุ๋ยไป เนี่ยตากิ่ง เป็นแบบนี้ครับ แป๊บนึง เดี๋ยวยังไม่โฟกัสนะครับ ดูกล้องไม่โฟกัส นี่ครับ ตาเขาจะเป็นปุบๆแบบนี้ ผมจะเริ่มสะสมอาหารสักประมาณเดือนครึ่งนะครับ ก็จะประมาณเดือนนี้เดือน ตุลาคม นะครับ ก็จะเป็น เดือนตุลาคมก็ พี่กาก็จะประมาณ กลางๆเดือนธันวาก็จะตัดแต่งกิ่ง เนี่ย ครับ ย้อนแสง บางทีกิ่งใหญ่เกินไปตาเขาจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ กิ่งใหญ่เกิน ตาตัวนี้นะครับ นี่ครับตาตัวนี้นะครับ ที่เราจะเอาไว้ เก็บผลผลิตนะครับ ให้มันออกดอก นะครับ โอเคฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไร่องุ่นคุณทองใหม่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ในการอัปเดต นะครับ เวลาเราอัปเดตคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าครับผม ครับสวัสดีครับ